ลมดีจังเลย ลมเย็นสบายใจ อะไรนะ เออ ก็มีนั่นแหละ เพราะเราไม่ได้ไปที่อื่น เราอยู่ตรงนี้มันเย็นไง ลม ร่มเย็นเป็นสุข ดูสิ มะขามใหญ่ มะขามใหญ่ยักษ์ ยักษ์มาก สาม สามต้น ต้นหนึ่ง ต้นสอง ต้นที่สาม โอ้ย ดูสิลม เย็น เย็นสบาย วันนี้เราจะโชคดีกันใช่ไหม ซื้อรัฐบาลหนึ่งคู่ ลืมแล้วไม่รู้ซื้อซื้อเลขอะไร แล้วก็ซื้อใต้ดินไปตัวละห้าสิบ ซื้อสองร้อยบาท ซื้อแบบสนุกสนุก โชคดีเราก็ได้ โชคร้ายเราก็เสีย แต่ก็อยากโชคดีเนาะ อุ้ยดูเดือย ดูเดือยไก่ตัวนี้ ก็ ต้องตัดออกไหมเนี่ย เดือยไก่ตัวนี้เนี่ย เดือยมันยาวมากเลย อันนั้นจะทำอะไรอะพ่อ หรือออกทำหยัง หรืออันนั้นมาโปะอันนี้ หรืออันนี้ไปแปะอันนั้น แกจะได้มีงานทำทุกวันไง อืม ขยันเหลือเกิน ไม่ได้ตากผ้าเลย นั่ง ลมก็เย็นเหลือเกิน ไป ตากผ้า ซักผ้าเสร็จแล้ว ต้นกล้วย ต้นกล้วย เอากล้วยมา ได้กล้วยมาแต่ว่าลูก โดนนกแมลงกินไปหมดเลย ก็เลยได้แต่เครือมา ได้แต่ซากมา